ว่าแล้วปลาดุกฮะ
เออมีเนาะแม่โกนน่ะ
เออ
หักคอแล้วบาดนี้
คุมแล้วคุมแล้ว
ปาโต
น้ำปลานี่แหละ
โดยโดย
ปลานี่อ๋อพี่น้องเอาใส่ใช้บาทนี่ฮะ
ขออนุญาตเด้อพอตู้ก้อน
เออ
สิให้เอิ้นพอตู้หรือให้เอิ้นอ้ายบาดนี้
เออแล้วแต่
แล้วแต่อ๋อ
แล้วแต่ผู้ที่ห้อง
แล้วแต่บัดนี้สันพี่น้องเอ้ย
ว้าย สิบอกแล้วแต่ได้เบิ่งผมเบิ่นนี่ตี้บ่ได้คือเก่าผมดก
ผมลุก ผมลุกโปกไล
แม่น
บัดนี้
ผมดกผมดำเห็นได้สาบานี่ หน้าก็อ่อนลง
ไข่กระท่วงว่าภาษาก้อนนี่นุ่ม
โอ้โธ่ไผสิมาเก็บปลาให้เพิ่นเนาะบาดนี้
ยงคืนยงคืนได้สองแล้วพี่น้องบัดนี้
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุขุสู่คนเบิดสู่หม่องสู่บ่อนเบิดสู่หม่องสู่แจเนาะบ่ว่าสิอยู่เหนือและอยู่ใต้อยู่ใกล้และอยู่ไกล อยู่ไสก็ตามแต่เด้อก็สบายดีเบิดทุกคน พี่น้องเอ้ยสบายดีแล้วก็สวัสดีเนาะที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็มากดติดตามเนาะให้กำลังใจพี่น้องเอ้ยกดไลค์กดแชร์บ่าวลาวพาเพลินเนาะทั้งผู้เก่าและก็ผู้ใหม่มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามาเยี่ยมยามเนาะทางเอ่อพ่อใหญ่แปดน้ำอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะสายาเพิ่นหั้นนะเนาะพ่อใหญ่จานก้อนหรือว่าพ่อตู้ก้อนนั่นแหละที่เฮาเอิ้นเพิ่นเนาะเพอเฮาก็บ่ได้เข้ามาหาเพิ่นก็เป็นเวลาก็หลายเดือนพี่น้องเอ้ยเนาะหลายเดือนอยู่ได้มาหาเพิ่นแต่ปีแล้วนี่พุ่นแหละเนาะแล้วก็บ่ได้มาบ่ได้มีโอกาสมามื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมา FC และกูและคนที่ว่าติดตามบ่าวลาวก็อืมน่าสิฮู้เนาะว่าตู้จันเกาะนี่เพิ่นเป็นแนวใดเนาะอ่าและปัจจุบันนี้เราก็บ่คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็บ่คือเก่าเด้เราสิหนุ่มกว่าเก่าบ่หรือแนวใดเพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดทรงผมมาใหม่เด้เนาะจากที่ผมขาวก็กลายเป็นผมดำว่าซั่นเนาะไป่ะพี่น้องเอ้ยอ่าบ่ว่าระยะห่างเนาะเข้าไปพบไปเพาะแล้วก็ไปสัมภาษณ์เพิ่นนำกันเนาะตอนนี้เพิ่นยังเป็นกระแสคือเก่าบ่หรือว่าจั่งใดเนาะยังมีคนเข้ามาหาเพิ่นอยู่บ่เนาะและกับอ่าแม่ตู้บุญโฮมเนาะที่ว่าเมียของเพิ่นนั่นแหละเพิ่นได้ตบได้แต่งกันแล้วบ่ได้ผูกคอต่อแขนแล้วบ่ได้มื้อฤกษ์งามยามดีแล้วบ่หรือว่ายังฮักยังแพงกันบ่ยังอยู่นำกันบ่ก็ฝากเบิ่งฝากชมไปนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะไปบ่ระยะห่างเด้อมื้อนี้ก็ <coughs> งดเนาะผู้สาวโสดไว้ก่อนเนาะงดแต่บ่ได้เลิกนะบ่ได้เลิกถ่ายสาวโสดเด้สาวโสดแม่ฮักนางไม้ก็บ่ได้เลิกเนาะบ่ได้เลิกบ่ได้หย่าก็สิถ่ายคือเก่าหั้นแหละ แต่มื้อนี้ก็เข้ามาหาเพิ่นเนาะแล้วเพิ่นก็โทรหาอีกหั้นนะเนาะไปพี่น้องบ่อะไรยายห่างนี่เด้ของฝากของตอนเฮาก็ยืนยิ้มเปื่อยๆอยู่นี่เด้
สบายดี
นี่แหละจะมาฝากมาตอนทุกก่อน <laughs> เออเอาสบายดีบ่าวจอยบ่าวบอย
สบายดี
Channel เนาะ
เลย
อืมอันนี้คือของฝากของตอนเฮาเนาะจะมาฝากมาถือให้นะถือถือถือยกขึ้นนี่น้ำนี่
มาเบิ่งฝีมือของสาวก้อนแห่พี่น้องว่าสิมานบ่
พูดละ เอ อ อันนี้น้ำอัดลมเนาะ
คันบ่ได้นี่จะให้สาวก้อนลงหนองแท้
ซื้อมาฝากมาตอนเพิ่นแล้วก็คือผักนี่ก็สิเอามาเพิ่นว่าสิเอาปลาขึ้นมาเฮ็ดก้อยเฮ็ดจำกินนำกันเพิ่นว่าเนาะ
อืม
อะไปปะพูเอาไปไว้พูดแหละ
มาไหน
ไปไปไปพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็
มาอะไรกันกินก่อน
มาพบมาพ้อมาเจอกันอีกแหละโอ้ยแม่นผู้ใดก็อันนี้นะ
เอาสบายด
บ่ได้ไปทางใดเนาะเจ้านี่เนาะ
ี โดย
พอน้องแพทย์
บ่ได้เข้ามาแต่โดนได้ข่อยก็ได้
วะ
แม่นหาสิเข้ามาหาเพิ่นมื้อนี้ละ
อืม จังมือโดนน่ะจักเดือน
เราก็สิประมาณช่วงเกี่ยวข้าวนี่ละข่อยมาหาเพิ่นน่ะ
เออแม่นบ่คือว่าเห็นคลิปสุดท้ายดองไว้สมอซะ
แม่น เออ
เออในใช้อันเฒ่า13นั่นน่ะคือบ่เอามาหาเพิ่นแหน่
สิบสามน้ำ
เออ
โอ้มื้อหน้ามื้อหน้าต้องได้มาเจอกันแท้ๆ
มื้อหน้าบ่ เออ คือบ่มาเจอกันแหน่
เออผมพี่น้องให้เราซื้อมาเตรียมก้อยปลาโดยเฉพาะเนาะ
โอเคพี่น้องเอ้ย แม่นแม่นแม่น
ว้าวต
เดี๋ยวมาคอยปลาเด้นี่พอใหญ่ก้อนเพิ่นกำลังลงน้อง
นี่เอาน้ำแข็งใส่
แม่น
เนาะโอเคโอเคไปเบิ่งเพิ่นก่อน
ไปไปไปเบิ่งเพิ่น เลย
อ่าเอออ้าวสบายดีไหมตู้
อ้าสบายดีสบายดีโอ้บ่เห็นจักเทื่อ
โดยโดยโดยโด ยเตอ เว้นจากเถื่อ
กำลังเห็น
โดยอยู่ดีมีแห้งเนาะ
เอออยู่ดีมีแห้ง
โอ้โดยโดยไปเอาไปใส่น้ำแข็งจะได้มันสิละลายไหมตู้กินโรเดอร์กินเลยน้ำฮะอืมโอ้เป็นลงน้องแล้วพี่น้องเป็นลงเอาปลาแล้วว่าซั่น
เออ
ก็แล้วมันก็ลางแหมันก็ขึ้นก็ได้นะหั่นนะ
เอามามามาคอยสิถือให้
โอ้ยตัวบางใหญ่นะหั่นนะ
เจ้าน่ะลงไปงุ้มน้ำเพิ่นน่ะ เออ คือสีลมเนาะ
ลมบ่โด
ลมได้ ลมขนาดลมขนาด
คือสีลมขนาดเลย
เพียงรู้วันวานนาแกงเพราะว่าข่อยไปลงเมื่อก่อนนั้นบ่ได้ถอดเกิบถอดหาเกิบขึ้นง่ายๆ
อื ม ฮั่น
ไล่เอาในโกนน้องในโกนน้องในโกนนี่ในโกนกับพ่อแล้วปลาดุกฮะ
คุมหักคอแล้ว
เออมีโลแม่โกนน่ะ
เออ
หักคอแล้วบ้านนี้
คุมแล้วคุมแล้ว
ปาโต
น้ำฟ้านี่แหละ
โดยโดย
ป่านี่อ๋อพี่น้อง เอาใส่ใช้บาทนี่ฮะ
ขออนุญาตเด้อพอตู้ก้อน
เออ
สิให้เอิ้นพอตู้หรือให้เอิ้นอ้ายบ้านนี้
เออแล้วแต่
แล้วแต่อ๋อ
แล้วแต่ผู้ที่ห้อง
แล้วแต่บัดนี้สันพี่น้องเอ้ย
ว้าย สิบอกแล้วแต่ได้เบิ่งผมเบิ่นนี่ตี้บ่ได้คือเก่าผมดก
ผมลุก ผมลุกโปกไล่
แม่น
บัดนี้
ผมดกผมดำเห็นได้สาบานี่ หน้าก็อ่อนลง
ไข่กระท่วงว่าพอเท่าก้อนนี่นุ่ม
โอ้โธ่ไผสิมาเก็บปลาให้เพิ่นเนาะบ้านนี้
ยุ่นขึ้นยุ่นขึ้นได้ช้องแล้วพี่น้องบัดนี้
อืมยังบ่มีแนวใส่ปลาหลายอีหลีเนาะ
ปลาซิวนี่ช้อนบาทหนึงได้เป็นเครื่องคุ
อืม ปลาหลายแท้บาทนี่เพื่อจะยังมาใส่เนาะ
ผู้พี่น้องเอาขึ้นอีกเลย
บ่เห็นมันอ่ะ
เพราะว่ามีหอโตนสแปดหน้าเศร้า
มีเห็นแล้ว มามากับบ่แหล่ชูนั่นประตูยังปลดไม่ออกจากแหอยู่ทั้งนิยาเลยตึกลงบาดเดียวถือหกเจ็ดตัวปล่อยปล่อยน้ำ
โอ้
มันหลายโพดยันกินบ่เบิดเนาะพ่อเฒ่า
อืมอืม
มันเป็นหมุงอยู่บ่จักอันนี้นะ
บ่แหล่ตึกจนเมื่อยได้บ่ได้ก็ตึกบาทหนึงก็ได้หกตัวปล่อยออกสองเอาไว้สี่
บ่ได้เหม็นกุยบ่น้ำนี่ประตูก่อน
บ่
บ่ได้
บ่มีงัวมีควายลงเนาะ
มีแตะควายเพิ่นขายบ่ภาษาควายน่ะ ยังอยู่เนาะ
ฮะ
ขายแล้วควายน่ะ
ยัง
ควายก็ยังอยู่
บ่ขายแล้วมัน
เอาว่าคือว่าบางหนึ่งคือว่าอยากขายอยู่มันบ่มีลูกบ่ได้ลูกว่ะ
เออ
เอาขู่มานะ จานจานเอาขู่มา
เขามาแล้ว งานนี่ลงเองเลย
อ๋อตัวปันเอง
อ๋อป่ายังประตูนะ
ปะนินปะนิน
ป่านิน
อืม
อืม
เด็กเก็บใส่แม่ป่าเต้นดงๆอยู่ฮะเนาะเก็บป่าประตูเป็นยังจะมานี่เอ้าป่ามีป่าแล้วยังตัวหนึงไหน
เจ้าภาพเพิ่นลงมือเองพี่น้องเอ้ยเนาะแทนที่ก็สิเป็นทางบ่าวจอยใช่แนวเพิ่นพู้นแหล้วลงไปงมปลา
เนาะบาจอยพอลงอยู่ได้บาจอยไอ้เจ้าน่ะ
อันนี้เจ้าภาพเพิ่นลงมือให้เลย หรือว่าสิเป็นบ่าวคำไพ่พู้นแหล้วเนาะตาม
หิวก็หลายเนาะ
เพิ่นบ่ให้ข่อยลง
หลักอะ ไม่ลงบ่
แม่นคำข่อยลงนั่นเอาตัวใหญ่แล้วหลาบเลย
โอ
ของก่อนนี้ปล่อยอึกทึก
้ แม่นสบ่ตูก่อน
หืม
เจ้าบ่ให้เพิ่นลงบ่ย่านเอาตัวใหญ่
บ่สิให้ลงมานี่ล่ะ
จะเอาแต่ตัวน้อยๆขึ้นมาบ่ตัวใหญ่สำได้เอางัดขึ้นมาให้เบิดน่ะ
มันบ่แคบแล้วบัดนี้นะมันมันบ่มีตัวใหญ่นะ
เอาแม่นะ
นั่น
ใช่เราลงเอาตัวใหญ่นะเดี๋ยวนี้
ตอนเบ้านี่พี่อยู่ทางพี่ตัวใหญ่ทางพี่ทางสวนไม้นี่
อืมฮะ
พี่ทางสวนไม้พี่พ่อเฒ่า
เออเออเออ
อื
ทางชื่อทางไอ้ลาวพี่โตบักใหญ่นี่ฮะลองมึงโลดบ่เชื่อเฮา
ม ปลาซิวเด้บ่เอาขึ้นไปก้อยบ่
เอาบ่ปลาชิวนี่
บ่บ่เฮาบ่กินนะ
ถ้าบ่กินมันก็บ่เอา
บ่โตมันน้อย
เฮาขมขี้มันบ่แม่นหยังดอก อยากกินตัวใหญ่
มันอยู่ในนี่นะมั้งภูมิไม่
อืม
บ่อยู่นะผู้ใหม่ มีแต่ปลาดุกอยู่ในโกนนะ
น้ำ น้ำตื้นๆ
เอาบ่ปลาดุก
ปลาดุกอยู่ในโกนนะมีปลาดุกนะ
เอามีแล้ว
เอาเอากันได้นะเอา
ได้แล้ว
โดยเฮาสิเอาเองดอกไว้บ่เอาก็ได้
ปลาลูกพันธุ์บ่ประตู
ปลาดุกธรรมดา
ยังบ่ทันได้พันได
ปลาดุกนา
ธรรมชาตินี่แหละ
ปลาดุกนาปลาดุกนา
ปลาดุกในไสสิพัน
ยันว่าเราเลี้ยงปลาดุกพันธุ์ เอาไป
มีแต่หอยนะหอยใหญ่บ่ใหญ่จะเป็นค้นหอยนะ
เออ
หอยนะหอยจูบ
อืม
หอยไปทัดจุก
ฮ่า
หอยขี้ขม
หอยค้นหอยใหญ่
อื้อหือ
ปลาปลาธรรมชาติบ่หรือปลาเลี้ยงนี่นะทุกคน
ปลาปล่อยเนาะปลาเท้า
ปอด เลี้ยงนี่แล้วอันนี้นะ
เจ้าเกลือมันอยู่บ่
บริบริเกลือนะ
อืม
ปล่อยไว้ธรรมชาตินี่นะ
เลี้ยงแต่ว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ไผที่เกลือมัน
ปล่อยไว้ธรรมชาติ แต่ว่าซื้อปลามาปล่อย
เออ
ปล่อยฉนอง
แบบว่าดินลมครับ
อืม
อืมแล้วการบาทนี่ยามได้จะได้กินนี่ ลงไหมบ่าวบอย
เอาเอาปลาดุกก่อน
ซะแนว เอาปลาดุก
โดยโดยเอาได้ก็เอาโลดโอ้
ขอยามันปักมือข่อยปลาซิวน่ะหลายปลาซิว
ลากแหกันไปนี่
พอแพทย์ปล่อยเลย
ตัวใหญ่บ่ปลาดุกเพิ่น
พอแพทย์ปล่อยแล้วแปดดอกถูกก้อนจัดแปดดอกคอยเลยยังไม่ได้ตัดสักดี
เพิ่นได้แปดดอกอีหลีบ่
ถ้าเราเอาเอง
เมื่อวานเมื่อวานนี่ก็ FC มาแต่ต่างประเทศผมให้เงินสองสามร้อยเหรียญ
เพิ่นเอามาโชว์เพิ่นเอามาโชว์แล้วบ่
ให้เมียเราอีก อืมเมียเราจะจับโซ่
น้ำพัวเราก็มี
อืม
น้ำน้ำผัวเราสองร้อยกับสามสิบโลสามสิบเหรียญ
อืมอืมอืม
ก่อนมันธรรมดาได้มาของก่อนนี้ก็ได้เจ็ดแปดล้านเพิ่นมาสองเทื่อได้เพิ่นมา
คนละคนกันนะ
คนละคนกัน
เพิ่นเฮงเนาะช่วงนี้
อันนี้มามาแต่เมืองนอกมาแต่อันอเมริกาโดยตรงเลย
ไม่ได้
เพิ่นมาแต่เวียง
คอนเทง
เพิ่นเฮงเนาะตู้ก้อนเดี๋ยวนี้
แมนดวงดีได้เพิ่น
บ่ได้เด้อตู้ก้อน ได้ข่าวว่าถึกเลขหั้นนะเนาะได้ข่าวว่าตู้ก้อนถึกเลขก็สิบ่สร้างสรรค์แหน่บ่จักเล็กจักหน่อย
ชิวกินบ่
คนคนคนตัวใหญ่แลน
สิ สิบ่หาแนวมาอั่นอ่าต่อยปากลูกหลานเนี่ยบ่จักเล็กจักหน่อย
ไม่ยังเดี๋ยวนี้
อันนี้เป็นหยังแล้วอ่ะห่วย
ประตูก้อนถือเลขสองตัวเมื่อวานนี่วะ
มีเสือก็เอาเสือมาได้ตู้ก่อน มีสร้างเอาสร้างมาได้
ตัวใหญ่ยังอยู่บ่พ่อเฒ่า
ฮะ
ตัวใหญ่ยังอยู่บ่ตัวใหญ่นี่
ตัวใหญ่ยังอยู่ของโบราณได้
บ่ทันได้กวนนั่นมันสิเข้าแล้วบ่โกนเจ้านั่น
สามสี่ตัวนี่
สามสี่ตัวเนาะ
มันเข้าแล้วครับนี่นะมันอย่างนี้เชียงแหมันก็แล่นเขาไว้ปันยังแหละฝายากที่สักที่พวกเข้าแต่ตัวนี้แล้วมันผูถึงเนาะ
เปล่า
เอาลูกไปลูกอีกได้บ่ได้กินง่ายได้จานบอยเอ้ยนี่
โอ้ยโกนเราอัดทางเดียวมันก็สิลุ้มออกทางนี้แล้วนี่
แน่ๆนะโกนนะมีแล้วเฒ่าเอ้ยนะโกนนะ
ตัวนี้มันสิมีบ่
มีตั้งขึ้นรถ
บ่มีเลย
โกนยาวนะมีหาเนาะ
อืม
อืมตัวยาวสิมีอยู่ตัวยาว
แม่นตัวยาวหั่นแหละ
ตัวยาวนะเขาลากขึ้นมึงของก่อนนี่ตกมาสามตัวสี่ตัวปลาดุกนะ
มีตัวยาวหั่นแหล้วปลาน่ะโอ้
อาดเบิดแต่บ่อนผู้ตู้ทั้งน่ะ
อืมอ่านแล้วทาง
ส่วนทั้งลุมหมู่ใด
อืม
บอกของไพ่แต่เก้าเราลงมานี่เราบ่ลงเนาะ
อืม
มื้อนี้ว่าจะให้พอแผดลง
แต่เก้าเราก็บ่ได้ลงเราสิตัวแต่บอกของไพ่
บ่ได้ตัวจังนี้
เอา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 เต้นเรียบร้อย
เบิ่งในคลิปรถเนาะพ่อเฒ่า
อืมอืมอืม
สิตัวหยังลงก็ว่าลงแล้ว
เอาปลาดุกนี่แหละขึ้นต้มเนาะ
เรียบร้อย
บ่แม่นเด็กน้อยสิไปตัว
เพราะว่าเอาปลาดุกแล้วขึ้นต้มว่ะ
สรุปบ่ตุจาน
อืมอืมปลาดุกนั่นน่ะ
น้ำตื้นๆเนาะตุจานเนาะ
ฮะ
ตื้นๆน้ำเนาะ
น้ำบ่หลายน้ำแต่มันลม
อันนี้ด้านน้ำนี่เด้นี่
แต่ว่าลมเนาะ
นี่
แห่บ่มีเผาคันแห่มีเผาข่อยตึก
คืบหนึ่งซื่อๆมันล่มซื่อๆได้นี่
อยู่เทิงรถข่อยไปลงลุม
คอยจังให้อันคอยสิดูดออกแล้วสิให้เขามาอันนั้นเชอะขึ้นให้นี่
ไทยขึ้นมาอีกเนาะ
อืมเอางูให้เขาว่ะ
ตัวพอเฒ่าก้อนลงหนองอีก้แล้วมื้อนี้ฮะ
โอ แม่นๆเพิ่นสิ
สิ บัดนี้ข่อยตัวพอแผ่ลงเหมือนลงแม่พอแผ่
ตัวข่อยลงบ่ได้ตัวขึ้นซะ
ตัวขึ้นได้อยู่เนาะ
เออตัวข่อยขึ้นซะ
โอ้ยแล้วแล้วแต่บัดนี้
เอามาดึงถอยเดียวเด้อ
วางไพ่ดึงดึงดึงตัวตัวจานเบิ่งข่อยตั้งขากล้องก่อน
ดึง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  เออเออ
ตั้งขากล้องก่อนดึงก่อน
เอาซอยกันสองไม้สองมือ
ดึงดึง เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
พอกันเด้อพอกันเด้อ
อึบ
อย่ามันออกทางนี้
ปอ
คือว่าอัดและลากขึ้นมาเลยสมอกค้อนนี่ก็ดี
โอ้พี่น้องเลย
เยอะ
อึบอ้าย
อ้าวเบิ่งสิว่าเพิ่นสิสมหวังบ่หรือสิผิดหวัง
เออก่อนนี่เข้าก่อน
เนาะ
สิบ่ผิดหวังจะเผาจะบ่เนาะ
เออสิผิดหวังหรือสมหวังก็ท่าเบิ่งนำกันแหล้วมันสิมีหยังในค้อนน่ะ
เอาอันนั้นมาเนี่ยเหรอ
รอรุ่นเหมือนกัน
เอายังมาสิบ่เท่า
เอาแยงนั่น
เอาเยง
เออหรือว่าเจ้าชีวิตก็ได้
เอาเบิ่งก่อนได้เบิ่งก่อนเป็นได้บ่มีจังบ่จักนี่
ปอต
ฮะ
เบิ่งก่อนเป็นได้
มีมี
จับเวขึ้นมาเทิงพี่นะบ่เท่า
ฮะ
เวสนมันขึ้นมาทางคู่ทางเหมันจะมีแท้เปล่า
มีอยู่หรอก
มีบ่ตุจาน
เบิ่งสิสมหวังหรือผิดหวัง
ยันแต่ผิดหวังแล้ว
รอรุ่นน้องกันดิสิสมหวังหรือ
มาพี่น้อง
ยันแต่ผิดหวังจะเข้าแล้ว
ผิดหวังรอรุ่นน้องกัน
เอาบาทนี่สบายดี
เบิ่งเบิ่ง
FC สุขุสุคนเด้อทางนั้นเด้อ
โดยสบายดีเอาย่อสอดเพิ่นนะโอ้ยเบิ่งเบิ่งสิไปย่อซอยเล่าก่อน
ขยอขลากมาถึงเลย
ทางไหนทางไหนทางนี้ปะ
หมูเจ้าเชียวทันบ่
เอาทันเอาทัน
เอาทันแล้วพอ
เอาบาทนี่เอาทันเอาทันเอา
ขายบังดูบ่นี่
ใครเลยบ่
ทันมาทัน
เออเอาได้
โอ้นะเอาขึ้นไปเทิงผู้
หมอใครใครใคร
มันขี่ไล่ลงนี่ได้นี่
มันหมอดิ
เออมัน
เดี๋ยว
ใช้
คุบไปไว้เด้อ
ผ่ามือตบรถมันออกมานะ
ใช้คือบ่เห็นมี
เอามันบ่ทันแล้วออกเนาะ
เบิ่งบ่เพชรเอาคดีบ่เพชร
โยกข้างนี่บ่
เอาคดีบ่เพชร
อืม
ยกบ่
เออหยุด
บ่มีนะมันยังบ่ได้เข้านี่ฮะ
ใช้ตุจาน
บ่
ซ่อมก็เด้อ
ย่ออยู่บ่เพชร
เฮาว่าอยู่หาย่านแบบฮักบ่ได้กวนคัก
หรือว่ามันสิ
ท่านได้เข้าได้ตัวจาน
ฮะ
เอาไม่เย่ก็ไม่เย่ก่อน
แม่บ่รู้
ปลาบ่ทันเข้านะนี่ฮะ
นี่นี่นี่ไม่
ปลาบ่ทันเข้ากับปลาเข้านี่เห็นโลด
ใส่ใส่เบิ่งเบิ่ง
แต่เก่านั้น
พอตู้แล้วเอาแล้วเอาขึ้นมือนั้นผู้ใดสิบโต
เย่เย่เย่แล้ว ว้าเฮ้ยหยุดหยุด
นี่อย่าเอียนเอียนเอียน
เดี๋ยวหยุดหยุด
หยุดหยุดหยุด
ปลาไหลปลาไหลปลาไหลเอียน
เออขึ้นนั่นเด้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 ออกมาแล้ว
เอาแม่เอาแม่ปลาดุกเอาแล้ว
เอาแม่เอาแม่
เอานั่นนั่นนั่นนะเอาแม่เออ
เอาแม่เพชร
เอาแม่
ยังว่าเอาตีมือถือไปดิเอียนอุ้ยพี่น้อง
ประตูตีประตู
ได้บาทนี่
นั่น
ไอ้บริ
เอาแม่
แล้วจับแล้วพ่อเพชรจับมาแม่จับมาแม่จับแม่
กล้าจับได้บอกกับไผ
เอาแม่เดี๋ยวเอาเอาเจ้าบัวกล้าจับเดี๋ยวก็
พ่อเพชร
มันขีดตอดมือได้นะ
เดี๋ยวเจ้าคุณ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 อันนะเอาแพ้พอตู้นั่นจับนั่น
แพ้พุ่น
เอามือรถเอามือรถ
เบิ่ง
ดูจาน
เออพี่ตู้เห็ด
เรียบร้อย ไป
มันธรรมดาโหดอีหลีนะ
เอาก็เอาแนวนั่นแหละ
ไปลาบเลยได้
เอา
คันเอาลูกอีกนี่มีอีกแบบมันเข่ามันทันเข่าได้นี่
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เบิดอยู่ไสแง่เบิ่งน่ะบ่
ฮะ
บ่มีแล้วนี่ตู้บ่มีแล้วเบิดแล้ว
ยัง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 
เพราะมันทันเข่าได้
แม่นบ่ทันเข้า
บ่ บ่
หรือว่ามันบ่ทันเขา
หากระต้องน้ำน้ำบาดมันบ่ทันเขา
เอาซองเบิ่งแล้วบ่มี
บุยบ่
บ่มี
บ่มีมัน มันประทัดเขา
ปกติหันแต่ละเทื่อหันเทื่อละสิบเทื่อละแปดคุณไหน
เบิดแล้ว
ป่าประทัดเขานะ
โอ้ยป่าบ่ทันเขา
ท่านและเข่าคือกันอยู่
กดนะ
เพิ่นเอาขึ้นก่อน
กดเลย